โอเค กลับมาพบกับนะครับโค้ชยะนะครับ สอนโปรแกรมความคิดพลิกชีวิตบนโลกออนไลน์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็มาถึงนะครับบทเรียนนะครับที่ได้คุยกันไว้ในเบื้องต้นนะครับ หัวข้อนี้ก็จะเป็นนะครับบทที่หนึ่งนะครับในเรื่องของการนะครับ Introduction นะครับ Introduction ก็คือ to C Sharp นะครับ เป็นการแนะนำให้รู้จักกับภาษา C Sharp นะครับว่าความเป็นมาเป็นยังไง แต่ว่าโค้ชจะไม่พูดถึงความละเอียดนะครับทั้งหมดนะครับโค้ชจะไปไวๆ เพราะว่าในตรงนี้นะครับโค้ชจะสอนนะครับในการดาวน์โหลดนะครับโปรแกรมที่เราใช้ในการนะครับ implement หรือว่าเขียนนั่นเองนะครับ หรือว่านะครับสอนติดตั้งนะครับว่าดาวน์โหลดตรงไหนยังไง แล้วก็มีวิธีการติดตั้งแบบไหนยังไงบ้าง อันนี้โค้ชจะสอนให้ในคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถติดตามนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในบทที่หนึ่งนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงนะครับ เรื่องของภาษา C Sharp ว่าภาษา C Sharp เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ภาษา C Sharp นะครับจะเป็นในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับแบบมัลตินะครับ Paradigm นะครับ ก็คือจะมีการเขียนนะครับหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าเป็นภาษาที่แบบเป็นตายตัวนะครับ รูปแบบนะครับในการเป็นการบังคับเขียนมีฟังก์ชัน แล้วก็นะครับมีภาษาในการเขียนนะครับ มีคุณสมบัตินะครับเป็นแบบ Object นะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้เราจะได้นะครับเรียนรู้กันนะครับ พัฒนานะครับถูกพัฒนาโดยบริษัทนะครับ Microsoft นะครับภายใต้นะครับที่เราเรียกว่าจำไว้ดีๆนะครับ ก็คือ .NET นะครับ Framework นะครับนะครับ ตัวนี้ในการใช้ในการพัฒนาภาษา C Sharp นะครับ หรือเราเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น Library นั่นเองนะครับนะครับ ทีนี้ในภาษา C Sharp เนี่ยก็จะมีเรื่องของ Object นะครับในการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็นะครับมีการพัฒนานะครับมาหลายเวอร์ชันซึ่งตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดนะครับของ C Sharp ก็จะเป็นเวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ นะครับ ถูกเผยแพร่ปีนะครับ สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเป็น .NET Core นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะพัฒนาได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งประวัตินะครับของ C Sharp เนี่ยหรือว่า .NET Framework นะครับ ถูกพัฒนานะครับมาจากอะไรเอ่ยนะครับ .NET Framework เนี่ยเป็นภาษาที่ถูกพัฒนานะครับมาจากภาษา C พัดพัดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันมันมันคือ C พัดพัดซึ่งมีพัดพัดเพิ่มขึ้นมาอีกสองตัวนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเขียนที่แบบว่าเอ่อเขาเรียกว่ามัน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 ไม่สวยงามนะครับ แล้วก็คนที่เขาออกแบบนะครับ Microsoft เองเนี่ยก็คืออได้แรงบันดาลใจ นะครับมาในจากนะครับเรื่องของตัวโน้ตดนตรีนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เขียนแบบพัดพัดพัดยาวเรียงกัน สี่ ตัวเนี่ยหนึ่งไม่สวยแล้วก็ได้ไอเดียมาจากเรื่องโน้ตดนตรีเนี่ยเขาเลยแปลงพัดสี่ตัวเนี่ยเป็นเครื่องหมาย sharp นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น เครื่องดนตรีที่นะครับเสียงสูงแล้วก็ ในปัจจุบัน C Sharp นี่ก็เป็นภาษาที่อยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะครับ ระดับโลกนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะศึกษาย้อนกลับไปได้ว่า อาจจะไปดูว่า C พัดพัดนี่เขียนยังไง แล้วก็ถูกพัฒนามาเป็น C Sharp แต่ว่าในคอร์สนี้นะครับโค้ชก็จะขอสอนเป็น C Sharp เพราะว่า C Sharp เนี่ยมันเหมาะกับคนรุ่นใหม่ แล้วก็ มันมันง่ายนะครับ ง่ายกับการเขียนนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ คือเราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เราคิดแค่ส่วนของโปรแกรม การทำงานของโปรแกรมก็พอ ส่วนเรื่องภาษาหรือว่าฟังก์ชันต่างๆ ที่มันยากเนี่ย ถ้าเราจะย้อนกลับไปเขียนเองเนี่ยในในในแพลตฟอร์มของ C พัดพัดเนี่ยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะใช้การเขียนเนี่ย ค่อนข้างที่จะยาวโค้ดเราจะยาวมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชก็จะสอน C Sharp ซึ่งเป็นภาษาล่าสุดให้กับ คนที่สนใจนั่นเองนะครับ ทีนี้ .NET Framework เนี่ยมันมันคือ library ของ Microsoft นะครับ ซึ่ง Microsoft ตัวนี้มันก็จะถูกพัฒนา .NET ขึ้นมาเรื่อยๆ ณ ตอนนี้นะครับเป็น .NET เนี่ย Framework สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด แล้วนะครับ สี่จุดแปด เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็จะถูกพัฒนาอย่างเงี้ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะอัปเกรดนะครับตัว library ตัวนี้นะครับสำหรับการเขียนพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมี compiler compiler ของคอมพิวเตอร์ ซึ่ง ตัวคอมพิวเตอร์เองเนี่ยจะรู้แค่ หนึ่ง กับ ศูนย์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยคำสั่งต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกแบบ compiler นะครับแปลงเป็นเลข ศูนย์ กับเลข หนึ่ง นะครับ อันนี้มันจะเป็นเรื่องลึกๆแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เรารู้ก็พอว่าคำสั่งที่เราสั่งคอมพิวเตอร์ไปเนี่ย คอมพิวเตอร์หรือ compiler เนี่ยจะเอาคำสั่งนี้ไปแปลงเป็นเลข หนึ่ง กับเลข ศูนย์ แล้วก็สั่งงานออกไป ใน แต่ละ อุปกรณ์นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเว็บก็จะสั่งออกไปที่หน้าเว็บนั่นเอง ถ้าเป็นอุปกรณ์ก็จะสั่งไปที่อุปกรณ์ให้อุปกรณ์ทำงานนั่นเองผ่านเลข ศูนย์ กับเลข หนึ่ง ก็จะถูกคุยกันหรือว่าแปลงโค้ดกลับไปกลับมานะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้พัฒนา C Sharp นะครับ ก็คือนะครับ โอเค ในสไลด์นะครับจะเห็นว่าเป็น สองพันเจ็ด แต่ว่า ด้านล่างเนี่ยโค้ชจะแนะนำให้ใช้ตัวล่าสุดณตอนนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งกำลังจะออกตัวใหม่มาด้วย แต่ว่าณขณะที่โค้ชสอนเนี่ยคือยังไม่มานะครับ เราก็จะใช้นะครับ Visual Studio นะครับ สองพันสิบเก้า ในการเขียน แต่มันก็มีแบบเครื่องมืออื่นๆ ก็จะมี Mono Develop นะครับ แล้วก็ Visual Studio Visual Studio Code นะครับ ตัวนี้ก็มาแรงเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับโค้ชจะใช้ตัว Visual Studio นะครับ สองพันสิบเก้า อ่า Community นะครับ ซึ่งตัว Community เนี่ยมันจะเป็นตัวฟรีนะ แล้วก็นะครับเราก็มาดูกันว่านะครับ สำหรับคนที่ต้องการเขียนนะครับทำยังไงกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวโค้ชจะสอนเลยว่าวิธีการติดตั้ง Microsoft Visual Studio Community สองพันสิบเก้า เนี่ย ทำอย่างไรนะครับ ก็มาดูกันเลยก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนนะครับเปิดนะครับ Google ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ เราจะต้องนะครับทำการดาวน์โหลดนะครับ ตัว Visual Studio นะครับ ก็ให้ทุกคนพิมพ์นะครับ Visual Studio สองพันสิบเก้า ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่ามีลิงก์นะครับ อันแรกเลยนะครับ อ่าทีนี้พอคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็น Visual Studio สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมี สาม เวอร์ชันด้วยกันนะครับ สาม แพลตฟอร์ม ก็คือจะเป็น Community แล้วก็มี Professional นะครับ แล้วก็มี Enterprise นะครับ ซึ่งตัวนี้ สอง ตัวนี้นะครับ Professional กับ Enterprise นะครับ ตัวนี้จะเสียเงินนะครับ จะเสียเงิน ซึ่งฟีเจอร์เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยโค้ชจะไม่ขอพูดถึงแล้วกัน แต่ว่า ในการเรียนพื้นฐานตรงนี้นะครับ เราใช้แค่ Community ก็พอนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อ่าเราก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมี pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะอ่าเป็นไฟล์นะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกที่เก็บไฟล์ได้นะครับ ก็ในที่นี้โค้ชก็จะเลือกตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กดเซฟไปนะครับ อันนี้โค้ชเคยดาวน์โหลดแล้วมันไฟล์มันทับนะครับ ก็โค้ชก็ให้มันดาวน์โหลดไปนะครับ พอหลังจากที่เราได้ไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการคลิกนะครับ ตรงไฟล์นี้เลยนะครับ มันก็จะเด้งถามขึ้นมาว่านะครับ จะ อนุญาตให้ติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ลงในเครื่องหรือเปล่านะครับ ก็ให้เราตอบ yes นะครับ พอเราตอบ yes นะครับ ก็จะมี pop up อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ให้เรา ถามเราว่าอีกครั้งหนึ่งว่าให้เรา เราจะยอมรับไหมทีนี้ มันมี policy นะ จริงๆ เราก็ต้องอ่าน policy แต่ว่าในที่นี้เราก็ยอมรับไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวนะครับ Visual Installer เนี่ยจะทำการดาวน์โหลด เพิ่มเติมนะครับ ดาวน์โหลดเพิ่มเติม แล้วก็จะมีหน้าต่างนะครับโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าพอเราเห็นหน้าต่างนี้นะครับโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการ เเลือกนะครับ อันนี้ต้องคลิกเลือกดีๆนะ ทีนี้ โค้ชจะแนะนำนะครับว่าให้เรานะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ หานะครับ ตัวที่เป็นนะครับ ตัว Windows นะครับ อันนี้ Mobile อันนี้ Windows นะครับ เป็นแพลตฟอร์มนะครับ Windows ที่เป็นภาษา C Sharp นะ อันนี้นะครับ ภาษา C Sharp ให้เราคลิกเลือกตรงนี้นะครับ ก็คือ Universal นะครับ Windows Platform Develop นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ติ๊กอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น .NET นะครับ Desktop นะครับ คลิกตัวนี้ด้วยนะครับ สองตัว อีกตัวอื่นๆนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้เรียนนะครับ เราก็นะครับยังไม่ต้องติดตั้งนะครับ เดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะนะครับ เราก็เอาแค่ตัวนี้ก็พอ หรือไม่เราใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ .NET Desktop Development ตัวเดียว เพราะว่าเราจะใช้เป็น Console Application ตรงนี้นะครับ เพราะหลังจากนั้นนะครับ เราก็ตรงนี้จะเป็น path นะครับสำหรับการติดตั้ง ส่วนมากโค้ดก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ ให้มันลงไดรฟ์ C ไปเลย พื้นที่ที่ต้องการนะครับ เจ็ดจุดสองแปด จิกนะครับ อันนี้โค้ดก็ โอเคเลยนะครับ ก็ทำการ install นะครับ หลังจากที่เรากด install นะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านนะครับ ซึ่งของใครเนี่ย อินเทอร์เน็ตเร็วเนี่ยก็จะดาวน์โหลดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ แต่ว่าของใครช้าก็ตามสภาพนะครับในขณะนี้เราก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ตัว Community สองพันสิบเก้า เนี่ยมันใช้นะครับฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน นะ ทีนี้มันใช้เรียนได้จนจบไหม จนจบคอร์สสำหรับพื้นฐานเลยนะครับ จนไปถึงการเขียนเว็บแอปพลิเคชันหรือว่า web service ก็ยังทำได้นะครับ ก็ยังเขียนได้อยู่นะครับ แต่มันจะมีเรื่องของ mobile application นะครับ ที่เป็นตัวไม่ฟรีละ นะครับ ไม่ฟรีละ มันก็จะแบบว่ามีค่า license นะครับ อันนั้นอาจจะต้องใช้แบบ professional นะครับ อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามือใหม่เราต้องนะครับ ใช้ตัว Community ก็พอนะครับ อ่าตอนนี้ก็ อยู่ที่ไกลแล้วนะครับ หนึ่งจุด สามสอง จิกนะครับ อันนี้มีไฟล์ทั้งหมด หนึ่งจุดเก้าเก้า จิกนะครับ รอนิดนึงนะครับ สำหรับคนใหม่นะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ก็คือ เราทำไปเรื่อยๆนะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ อย่างที่บอกนะครับ ต้องใช้ความพยายามนะครับ ความพยายาม อิทธิบาทสี่อย่างว่านะครับ อ่าทีนี้ดาวน์โหลด เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็คือกำลัง install package นะครับ install package ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับ รอจนเสร็จนะครับ อ่ารอดาวน์โหลดไปนะครับ สามร้อยแปดสิบ อ่า ใกล้แล้วนะครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็คือโค้ชจะแบบว่าเรียลไทม์เลยนะ เป็นการอัดแบบเรียลไทม์เลย ไม่ ไม่ ไม่มีการตัดต่อนะครับ สามารถกอไปได้นะ ใครรีบร้อนนะครับ กอไปได้ เพราะตรงนี้ก็จะเป็นการ install นะครับ จะเห็นว่าของโค้ชจะมี Visual Studio Professional สองพันสิบเจ็ด อยู่นะ อันนี้ อันนี้โค้ชลงไว้นะครับ แต่ว่าตัวที่จะสอนเนี่ยเป็นตัวล่าสุดเป็น สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ให้เหมือนกันจะได้แบบว่า เอ่อ ง่ายนะครับ ดูมัน ดูแล้วหน้าจอมันจะเหมือนกันเป๊ะนะครับ ทีนี้หลังจากที่เรา ติดตั้งเสร็จนะ มันจะมี Dialog นะครับ โผล่ขึ้นมาให้เราแบบ sign in นะ ตอนนี้เรายังไม่ต้อง sign in ให้เรากดนะครับ not now ไปก่อนนะครับ ก็คือเรายังไม่ใส่ account ทีนี้ตรงนี้นะครับเป็นการเลือก ธีมนะครับ เป็นการเลือกธีมว่าเราจะเอาเป็นธีมสีอะไร โค้ชก็อยากให้ใช้ธีมสีเดียวกันนะ เวลาดูเนี่ยมันจะได้แบบว่า พวก error พวกโค้ดสีโค้ดต่างๆ หรือว่าเป็นการคอมเมนต์ มันจะได้เป็นสีเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ดเนี่ยใช้ตัว dark นะครับ ธีม dark สีดำๆแบบนี้นะ โค้ชก็จะถนัดใช้สีนี้ เพราะว่าจอมันจะแบบว่า เซฟสายตาเราด้วยนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับ พอเรากดสตาร์ทก็จะต้องรอมันนะครับ เตรียมนะครับตัว Visual แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้มันจะมี dialog เนี่ยโผล่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งคืออันนี้ ตัวนี้ มันจะโผล่ขึ้นมาให้เรา sign in ให้ได้ ทีนี้มันจะมีเตือนเห็นไหมครับว่า license เนี่ยฟรี สามสิบ วัน หมายความว่า ไม่ไม่ใช่ฟรีคือฟรีตลอดไป แต่ว่า เราจะต้องทำการเนี่ย ล็อกอินหรือว่า sign in ซึ่งตรงนี้เราจะต้องมี Account ที่เป็น Hotmail นะครับ คือเป็นของ Google นะครับ หรือเป็น Live ก็ได้นะครับ Live ก็ได้ ก็เป็น Hotmail ของโค้ชก็ใช้เป็น Hotmail นะครับ ก็สามารถที่จะ sign in นะครับ พอหลังจากครบครบ สามสิบ วันเนี่ย เราจะต้อง sign in พอ sign in เสร็จเนี่ย มันจะส่งคีย์มาให้เรานะครับ เราก็เอาคีย์มากรอกเท่านั้นเอง เราก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้โค้ชเนี่ยเคยลงไปแล้ว มันก็เลยบังคับให้โค้ชมันเกิน สามสิบ วันแล้วโค้ชไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชก็เลยต้องแบบว่า sign in ให้มันก่อน มันเหมือนมันจำไว้นะครับ อ่ะทีนี้โค้ชก็จะใส่นะครับ อ่า account ที่เป็น Hotmail ใครยังไม่มีก็ไปสมัครนะครับ ง่ายมากนะครับ ก็กด create account ตรงนี้เลยก็ได้นะ อ่า อ่ะโอเคปึ๊บ คือโดยปกติถ้าถ้าตอนแรกเนี่ยไม่ใส่มันก็เข้าได้นะ เข้าได้เลย แต่ว่าพอมันครบ สามสิบ วันเนี่ย มันจะบังคับให้ใส่แล้ว ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย มันจะเข้าไม่ได้ อันนี้หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับ มันก็จะโอเค มัน allow ให้เราแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ปิดไปนะครับ แล้วก็มันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นอันนะครับติดตั้งนะครับ Visual Studio สองพันสิบเก้า เรียบร้อยนะ ถ้าเราได้แบบนี้หมายความว่าเราติดตั้งเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไอตัวนี้หน้าต่างนี้ปิดไปได้เลยนะครับในบทนะครับที่หนึ่งนะครับก็นะครับโค้ชก็ขอจบนะครับไว้เพียงเท่านี้ก็คือแนะนำในเรื่องของ C Sharp แล้วก็วิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมมา แล้วก็ติดตั้งลงเครื่องนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ